จะมีผู้ชายที่เป็นแรงงานเข้ามา ใช้บริการเขาเข้าไปในเต็นท์นะคะเป็นผ้าใบกลางเฉยๆเป็นป่าเขาบอกเราว่าเขาต้องรับแขกคืนหนึ่ง สามสิบถึงสี่สิบ รายอะ
ขอทานที่สามารถนำมาแสวงหาผลประโยชน์ได้ก็จะเป็นขอทานเด็กนะครับเริ่มแต่เด็กทารกเป็นต้นมาคราวนี้พอโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยเด็กกลุ่มนี้ต้องผันตัวเองเริ่มไปเล่ร่อนขายของไปขายดอกไม้ไปขายสินค้าตามที่ต่างๆพอโตมากๆจนเป็นแบบเริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาจะต้องผันตัวเองกลับไปก็คือต้องไปขายบริการทางเพศ
เวลามันตายครับมันตาย เราก็เอาไปทิ้งที่ลับๆคนนะครับ ที่ว่ายังเป็นเหวเวลาเราก็ไปทิ้งหรือว่าขุดหลุมฝังครับ เวลามันมันไปไม่รอดเราเราต้องเก็บครับ บางคนเคยเห็นผู้หญิงสวยๆนะครับ ผู้หญิงสวยเอาไปก็เอาไปข่มขืนนอนด้วย
เหตุการณ์และพฤติกรรมการค้ามนุษย์ที่เห็นเป็นเพียงบางส่วนของความรุนแรงความเลวร้ายที่มนุษย์กระทำต่อมนุษย์ด้วยกันในอดีตการค้ามนุษย์จะมีลักษณะของการลักพาข่มขู่ล่อลวงโดยผู้ค้ามนุษย์หรือขบวนการค้ามนุษย์ส่วนใหญ่เป็นการนำพาผู้หญิงและเด็กหญิงเข้าสู่วงจรการค้าประเวณีทั้งในประเทศและต่างประเทศ ปัจจุบันรูปแบบการค้ามนุษย์ได้เปลี่ยนแปลงไปจากอดีตคือไม่มีการลักพาหรือข่มขู่ที่ชัดเจนแต่เน้นไปที่การล่อลวงให้สมัครใจโดยที่เหยื่อแทบไม่มีโอกาสรู้เลยว่าปลายทางพวกเขาและเธอเหล่านั้นจะต้องเผชิญกับอะไรบ้าง รูปแบบการค้ามนุษย์ในประเทศไทยได้แก่การบังคับค้าประเวณีการบังคับใช้แรงงานการบังคับให้เล่ร่อนขอทานและการลักพาตัวเพื่อแสวงหาประโยชน์ในทางผิดกฎหมาย ข้อมูลจากสหรัฐอเมริการะบุว่าในแต่ละปีจะมีหญิงและเด็กจากทั่วโลกถูกส่งออกนอกประเทศเพื่อการค้าประเวณีมากถึง เจ็ดแสน คนในจำนวนนี้ สองแสนสามหมื่น คนมาจากประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมทั้งจากประเทศไทย ผู้หญิงและเด็กจากประเทศไทยต้องตกเป็นเหยื่อขบวนการบังคับค้าประเวณีข้ามชาติมากกว่า สิบ ประเทศทั่วโลกทั้งญี่ปุ่น บาเลน มาเลเซีย สิงคโปร์ ออสเตรเลีย แอฟริกาใต้ เยอรมัน และยุโรป รวมถึงสหรัฐอเมริกา ผู้หญิงและเด็กต้องขอความช่วยเหลือจากตำรวจบาเลนและเจ้าหน้าที่ไทยให้นำตัวออกจากการถูกกักขังและบังคับให้ค้าประเวณีอย่างต่อเนื่องทุกเดือน ที่มาเลเซีย กลางวันบ้านพักหลังนี้คือสถานที่กักขังผู้หญิงไทย ส่วนกลางคืนบ้านหลังเดียวกันถูกเปลี่ยนเป็นซ่องบังคับค้าประเวณี ส่วนที่เห็นคือประเทศสิงคโปร์ แทบไม่น่าเชื่อว่าเต็นท์มุ้งและผ้าใบในพงหญ้าที่เห็นนี้จะเป็นสถานที่ที่หญิงไทยคนหนึ่งถูกบังคับให้ขายบริการให้กับผู้ชายมากถึงคืนละกว่า สามสิบ คน ทั้งหมดนี้เป็นเพียงบางส่วนของชะตากรรมเหยื่อในขบวนการค้าประเวณี เหยื่อในขบวนการค้ามนุษย์ จากประเทศเพื่อนบ้านและชนบทของไทยเด็กทารกจำนวนมากถูกขายให้เช่าและลักพาเพื่อนำเข้าสู่ธุรกิจขอทานก่อนจะกระจายไปตามหัวเมืองใหญ่เพื่อให้เด็กสร้างความสงสารกระตุ้นให้เกิดการสร้างบุญในธุรกิจบาปบางรายถูกทำร้ายใช้เสียงร้องเชิญชวนให้คนมาให้ทาน เด็กจำนวนหนึ่งต้องอดอาหารและอยู่ในสภาพที่ขาดการดูแล แรงงานต่างด้าวในประเทศไทยที่เข้าเมืองอย่างถูกต้องตามกฎหมายจากข้อมูลของกรมการจัดหางานณเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีจำนวน สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบสาม คน ขณะที่แรงงานต่างด้าวที่เข้าเมืองผิดกฎหมายมีมากถึง ห้าแสนแปดหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ซึ่งในจำนวนนี้มีแรงงานที่ถูกทำร้ายล่อลวงและบังคับจนต้องตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์รวมอยู่ด้วยทั้งในบ้านเรือนในโรงงานอุตสาหกรรมและในธุรกิจประมง สถานการณ์การค้ามนุษย์ในปัจจุบันมีความซับซ้อนรุนแรงมีเครือข่ายที่กว้างขวางข้ามประเทศและที่สำคัญขบวนการค้ามนุษย์มีผลประโยชน์มหาศาลเป็นเครื่องล่อใจ ข้อมูลจากสหรัฐอเมริการะบุว่ามีเงินหมุนเวียนในธุรกิจค้ามนุษย์ทั้งระบบมากกว่า สองแสนล้านบาท จึงเป็นความจำเป็นที่ประเทศไทยต้องใช้มาตรการต่างๆจัดการและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ทั้งมาตรการทางสังคมและมาตรการทางกฎหมาย ที่ผ่านมาประเทศไทยไม่เคยมีกฎหมายที่กำหนดฐานความผิดการค้ามนุษย์มาบังคับใช้เป็นการเฉพาะ แต่นำกฎหมายที่เกี่ยวข้องมากกว่า สิบ ฉบับมาใช้ให้เหมาะสมกับความผิด ทั้งพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พระราชบัญญัติมาตรการในการป้องกันและปราบปรามการค้าหญิงและเด็ก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ และพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นต้น แม้จะมีกฎหมายหลายฉบับเป็นเครื่องมือในการจัดการกับปัญหาการค้ามนุษย์ ทั้งในด้านการปราบปราม กำหนดบทลงโทษ และการดำเนินคดี แต่การค้ามนุษย์ยังไม่หมดไป เพราะยังขาดกฎหมายหลักสำหรับใช้สกัดกั้นขบวนการค้ามนุษย์ ด้วยเหตุผลดังกล่าวจึงนำมาสู่การประกาศใช้พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งถือเป็นอาญาสิทธิ์ที่จะจัดการกับปัญหาการค้ามนุษย์อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วันเปิดศักราชกฎหมายค้ามนุษย์ฉบับแรกของไทย วันเริ่มต้นการบังคับใช้พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งจะดำเนินการเอาผิดกับขบวนการค้ามนุษย์ ตั้งแต่ผู้ค้าไม่เว้นแม้แต่เจ้าหน้าที่ของรัฐที่รู้เห็น เพิ่มบทลงโทษตั้งแต่จำคุกไปจนถึงยึดทรัพย์ ถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนต้องร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของสังคมไทย ร่วมเรียกร้องคุณค่าความเป็นมนุษย์ให้กลับคืนมา หยุดบังคับค้าประเวณี หยุดค้าบุญด้วยบาป หยุดค้าทาส หยุดขบวนการคนค้าคน